สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกคะในเดือนกันยายนนี้จะมีอะไรที่ต้องอัปเดตกันบ้าง เดี๋ยววันนี้รวิจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังกันนะคะ ที่รวิเห็นนะคะ ที่รวิเห็นเนี่ยเอาเป็นเรื่องทั่วไปก่อนนะคะ ตนุค่ะ ตนุตกภพวินาศนะคะ แล้วก็มีการ ดาวเสาร์พูดผิดค่ะ ดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ยเป็นตำแหน่งประนะคะ ปาระเกษตรนะคะ แล้วก็มีดาวพุธนะคะ กุม กุมกับดาวอังคารอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้เราวิกาไว้ก่อนเลยว่ามันคือการขัดแย้งนะคะ อืม มีการขัดแย้งนะคะ นั่นแปลว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะหลบ หลบ จากทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ต้องพูดแบบนี้เลยหลบ ขอแบบ ซ่อนตัว นะคะ ซ่อนตัวเงียบๆ หลบอยู่คนเดียวนะคะ แต่หลบเนี่ยมันก็ยังมีคนเนี่ยมา มาสร้างความขัดแย้งนะคะ มาสร้างความแบบมาพูดแบบเขาเรียกว่าพูดลับหลังเรานะคะ แบบมา มาทะเลาะแบบข้างหน้าเนี่ยไม่มีข้างหน้าเนี่ยดูเป็นมิตรกันนะคะ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยมาคอยว่าร้ายมาคอยทะเลาะ คือพูดง่ายๆนึกนึกภาพแบบเหมือนเวลาเราออกไปข้างนอกนะคะ แล้วเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย โซนที่อยู่ในบ้านนั้นเป็นโซนของเราใช่ไหมคะ แล้ว เหมือนมันมีคนอ่ะจ้องจะมาทำร้ายเราอยู่ข้างหลังแต่ฉากหน้านี่คือแบบดีมากแบบนี้ค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะอ่อนแอค่ะ แล้วก็หวั่นไหว นะคะ หวั่นไหวง่าย เรามาระวังนะ มันหวั่นไหวง่ายอ่ะ พอหวั่นไหวง่ายเสร็จเนี่ยมันก็จะถูกชักจูงนะคะ ถูกชักจูงไปในทางที่ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะคะ ทีเนี้ยวันหวั่นไหวเสร็จแล้วเนี่ยจะถูกชักจูงไปในเรื่องใดนะคะ คือในเรื่องของการงาน นะคะ คือพูดง่ายๆว่าคุณจะแบบอยากหลบอยู่เงียบๆอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่มีคนปล่อยให้คุณหลบอยู่เงียบๆอย่างนั้นได้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานของคุณนะคะ เขาจะหาทางแบบทำยังไงก็ได้ให้คุณออกมา show off อยู่ข้างหน้าให้ได้นะคะ อันนี้เราวิไม่รู้ว่าเนื้อความแต่ละคนมันเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเนื้อความทางโหราศาสตร์เนี่ยมันมันเล่าให้ฟังเป็นแบบนี้นะคะ แบบต้องมีบางคนมีแรงผลักดันคือเหมือนมันต้องมี push อะค่ะ มี push มี push บางอย่างที่ทำให้ เจ้าชะตาเนี่ยต้องลุกขึ้นไปทำงานทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเหนื่อยแทบขาดใจนะคะ บอกแบบนี้เนาะ ธรรมดา forget it แล้วก็ลุกไปทำงานค่ะ จบ <laughs> ต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของความรักนะคะ ความรัก ความรักของคน เดี๋ยวนะ ความรักนะคะ ความรัก ความรักของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็จะเจอกับความวุ่นวาย ใช้คำนี้เลยค่ะ มันเป็นคำที่แบบ บัญญัติสั้นๆง่ายๆของพระเกศกุมกับมฤตยูเลยค่ะว่าวุ่นวายนะคะ จัดการไม่ได้นะคะ คุณคุณครองคู่ครองนะคะ คู่ครองเนี่ย แปลก ทำตัวแปลกไปจากสิ่งที่เคยเป็นนะคะ บางคนเนี่ยเก็บตัวอยู่ คือเขาเป็นคน extrovert อะค่ะ แล้วอยู่ดีเขาเก็บตัว อยู่ดีก็คือหายเงียบไปจากเรานะคะ ประกอบกับตัวเองก็อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ย ก็คือแยกกัน ฟีลแบบแยกกันนะคะ แยกกันประมาณนี้นะ เหตุการณ์มันจะเกิดประมาณนี้ เนาะ ต่อไปค่ะ คนโสด คนโสดนะคะ คนโสด คนโสดเนี่ย ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ เจอคนต่างชาตินะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนต่างชาติต่างภาษานะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนต่างชาติต่างภาษา มา มาให้ความสุขนะคะ มาเป็นคนใหม่นะคะ มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเติมความที่มันไม่ค่อยดีนะคะ รู้สึกว่ามันไม่อยากจะเจอเจอใครเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเจอคนต่างชาตินะคะ เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เออ ชีวิตมันมีความกระชุ่มกระชวยมากขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดเนาะ สำหรับคนโสด ต่อไปค่ะ ก็เป็นเรื่องของการงาน การงาน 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 โอเค การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะคะ นั่นแปลว่าคุณมีความสุขค่ะ กับการทำงาน นะคะ คุณมีความสุขกับการทำงานค่ะ คุณอาจจะได้ทำงานที่เกี่ยวกับศิลปะนะคะ การเงินนะคะ เครื่องสำอาง ความงาม นะคะ ความงามเนาะ แล้วมีอะไรอีกอะ สิ่งที่ทำดาวศุกร์เนี่ยยังหมายถึง สิ่งที่ทำให้คนมีความสุข อุ๊ย อันดู สิ่งที่ทำให้คนมีความสุขนะคะ การเงิน อ่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะคะ ศิลปะ การเงิน การ การเงินนะคะ เครื่องสำอาง ความงามนะคะ โฟกัสสโคปประมาณนี้อะค่ะ เนาะ สำหรับชาวลัคนาราศี พิจิกนะคะ การงานจะเป็นแบบ ประมาณนี้ค่ะ เนาะ อุ๊ย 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 ลบไม่ได้ สักครู่นะคะ มันลบไม่ได้ ต่อไปค่ะ มันลบไม่ได้อะขออนุญาตเขียน เขียนทับไปเลยนะคะ ลบไม่ได้ ลบไม่ได้ ขอโทษ ขอโทษ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ การเงินเนี่ย อยู่ตรงนี้นะคะ การเงินตกมรณะนะคะ แปลว่ามีเรื่องเสียหาย ทางการเงินนะคะ เก็บเงินไม่อยู่นั่นแหละ ช่วงนี้นะคะ เก็บเงินไม่อยู่ ค่อนข้างมีปัญหาเยอะนะ การเงินเก็บเงินไม่อยู่นะคะ เก็บเงินไม่อยู่แล้วถูก แล้วเพราะว่ามันมี มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีรายจ่ายนะคะ ที่ไม่คาดฝัน เนาะ หรือบางคนเนี่ยเสียไปแล้วนะคะ จะได้คืนมาเป็นสองเท่า อืม ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ กับเรื่องของการเงินที่มัน ที่มันแบบเสียไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะได้กลับคืนมาเป็นสองเท่านะคะ สำหรับชาวลัคนาพิจิกเนาะ สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะ สิ่งที่ต้องระวังของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสภาวะอารมณ์ของตัวเองไม่มั่นคง ส่งผลให้ถูกชักจูงทางการงานได้ง่ายๆ ทางแก้คือสตินะคะ มีสติไปสวดมนต์นะคะ ทำสมาธิเนาะ ก็จะช่วยให้มีเขาเรียกว่าอะไร มีเกราะป้องกันตัวเองนะคะ ได้มากขึ้นนะคะ และสำหรับใครที่เป็นชาวพิจิกค่ะ และเกิดวันเสาร์นะคะ อยากที่จะเพิ่มพลัง boost up energy ขึ้นมานะคะ เราวิมีหินอเมทิสนะคะ แบบ feel ประมาณนี้เนาะ อ่ะ feel ประมาณนี้ มีคำแนะนำในการใส่ให้นะคะ ก็ใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ช่องทางหน้าโปรไฟล์ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากที่จะพยากรณ์ดวงส่วนตัวนะคะ ดูดวงส่วนตัวว่าเป็นยังไงเนี่ย ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางหน้าโปรไฟล์เช่นกันค่ะ สำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีพิจิกรวิเล่าให้ฟังหมดแล้ว ต่อไปค่ะในเดือนหน้านะคะ ในเดือนหน้า เดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาติดตามรับชมได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow ในช่องทางที่ทุกๆท่านรับชมอยู่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รวิลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
และสำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ